วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์ภายในบริเวณสำนักหอสมุดแห่งชาติเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดนิทรรศการพิเศษเฉลิมพระเกียรติชุดร่างรัฐในรอยพระร่วง ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หนึ่งร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี และ หนึ่งร้อย ปีวันสถาปนา พระนางเจ้าสุวัทนาพระวรราชเทวี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา และมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา เพื่อถ่ายทอดพระบรมราโชบายด้านต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะการสร้างประเทศสยามให้ทัดเทียมนานาประเทศ ทรงสื่อสารผ่านเรื่องพระร่วงและเมืองสุโขทัย โดยทรงค้นหาอย่างถี่ถ้วนทั้งจากเอกสารและจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสำรวจเมืองโบราณ และทรงพระราชนิพนธ์หนังสือเที่ยวเมืองพระร่วง ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่าจวบจนปัจจุบัน โอกาสนี้ทรงฟังการเสวนาในหัวข้อร่างรัฐในรอยพระร่วง ซึ่งนำเสนอคุณค่าของพระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วง เอกสารประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่แหล่งมรดกโลก เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ตลอดจนเป็นแบบอย่างของกระบวนการศึกษา การเรียนรู้ และการทำความเข้าใจความเป็นไทย อันเป็นรากฐานสำคัญของการก่อร่างสร้างไทย ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการพิเศษเฉลิมพระเกียรติชุดร่างรัฐในรอยพระร่วง ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันและเวลาราชการ